เราต้องเสริมแรงบวก ให้กับเขา และเอาแรงบวกตรงนั้นเนี่ย ให้เขาเองมั่นใจแล้วเอาไปชนะแรงลบ ในประสบการณ์ที่เขาเคยพบเจอ เพราะว่าหลายครั้งแล้วปัญหาหลายอย่างที่เราพบเจอมาบางทีอาจจะไม่ได้อยู่กับตัวเขา หรือตัวเขากับโรงเรียน แต่บางครั้งมันเป็นตัวเขากับครอบครัว ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปแก้มันอาจจะใช้เวลานานไป แต่ถ้าเกิดเราส่งเสริมแรงบวกให้เขาได้เนี่ยเขาก็จะมีสภาพจิตใจที่ แข็งแกร่งมากขึ้นเอาไปหักลบกับแรงลบที่เขามีสุดท้ายแล้วเขาก็ยังเป็นคงบวกอยู่ดีอย่างเงี้ยครับ และการสร้างเกมเนี่ยผมก็คำนึงถึงว่าเราต้องสร้างเกมที่มันยุติธรรม หมายความว่ากลุ่มที่เก่งกับกลุ่มที่พยายามอยู่ เขามีสิทธิ์ที่จะชนะได้เช่นเดียวกัน แล้วพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บกลุ่มที่เขา เหมือนกับกำลังจะตั้งใจเขาชนะได้ เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยจริง ๆเขาก็สามารถเรียนได้นี่นะผมจะบอกนักเรียนผมเสมอว่าผมไม่เชื่อว่าไม่มีใคร ไม่สามารถเรียนรู้ได้ เพียงแต่ว่าเรา อาจจะเรียกว่าไงดี ด้วยความที่เทคโนโลยีทุกอย่างมันเข้าถึงง่ายทำให้การจัดเวลาของเราเนี่ยบางครั้งมันโดนดึงดูดไปชั้นหนึ่งคือผมจะบอกนักเรียนคือ คุณต้องแบ่งเวลาให้เป็นก่อน คุณเล่นไม่ผิด มันเป็นปกติเลย ผมก็บอกครูก็ดูบอล ดูเยอะด้วย เล่นเกมไหมก็มีเล่น แต่ว่าถ้าเรารู้จักแบ่งเวลาได้หนึ่งมันจะเป็นตัวช่วยเราสองคือพอเราแบ่งเวลาปุ๊บเราก็ต้องทำเวลาตรงที่เราอ่านหนังสือหรือทบทวนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ